มาเบิ่งตาสินเพิ่นตัดผักแป้นนะพี่น้อง บ้านเฮาฮ้องผักแป้น ตัดผักแป้นไปไว้คั้นส้มเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันงามหลาย ก็เลยตัดเพิ่นไปไว้คั้นส้ม ไว้ดองเนาะเพิ่นว่า ผัก <coughs> กุยช่าย เสียดายมันพี่น้อง มันงามหลายกระถาง แต่เลยจะเอาไปดองเนาะ ไปคั้นส้มบ้านเฮาเนาะ ส้มผักแป้นพี่น้องเคยกินบ่ บ้านยายแดงก็คั้นกินประจำเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกไว้ นั่งเบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งตาสินไปพร้อมเนาะ
ตัดสองเทื่อแล้วนี่
โอ้ย หลายเทื่อแล้วเนาะตา หลายเทื่อแล้วก็ขยายออกไปพร้อมเนาะพี่น้อง ขยายออกไปนำ แต่กี้มีกระถางเดียว
เนาะ ขาวพูนๆ หัวใส่
เสียดาย นี่ก็จะเป็นต้นบักม่วง ต้นมะม่วงหยังคือกัน ม่วงแอปเปิลเนาะ นี่แอปเปิลลูกใหญ่ๆ มานาเนาะพี่น้อง มาปล่อยงัวก็เลยเห็นผักแป้นงามเนาะพี่น้อง บ้านเฮาฮ้องผักแป้น คั้นส้มผักแป้นเพิ่นว่า แซ่บเด้อพี่น้อง ผักแป้นนั่นหอม ยายแดงมักเนาะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง เคยกินบ่ กินกับตำบักหุ่ง ใส่ซุปหน่อไม้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีหอม <coughs> บัวนะพี่น้อง <coughs> ใส่ผักแป้นก็แซ่บหอม ยายแดงมัก ปลูกไว้กินพี่น้อง มักกิน คั้นส้มก็แซ่บ ตัดเบิดเลยเด้อตา ตัดเอาเบิดเลย ขอเพิ่นมาปลูกเนาะพี่น้อง แต่กี้มีกระถางเดียว ขอเพิ่นมาปลูก มันแพร่ ตาสินมาอันเทหมูหยองให้หลานนะ มันแพร่ก็เลยอันตัดเอาใบคั้นส้ม ปลูกไว้อยู่นาเนาะ โอ้ย นั่น ตาเก็บแล้ว แล้วไปเก็บบักเขือคืนนี่ได้เหลืองเต็มต้นพี่น้อง บักเขือคืน
นี่
บางคนเพิ่นก็จะคั้นใส่มะเขือคืนได้อพี่น้อง ทุบๆ มะเขือคืน ล้างน้ำ ล้างน้ำเกลือเนาะ บ่ให้เพิ่นคืนเนาะพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ บ่ให้เพิ่นดำเนาะ เอามะเขือคืนสีเหลืองๆ ใส่ บางคนเพิ่นจะคั้นใส่มะเขือคืน ยายแดงก็เคยคั้นอยู่ แต่ว่าบักเขือคืนต้องทุบล้างน้ำเกลือซะก่อนเนาะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ส้มผักแป้น ส้มผักบัว ยายแดงจะมักกินพวกส้มผักคือกัน ส้มผักบัวก็ใส่หัวมันนำเนาะ ใส่หัวมันพร้อมเพิ่นว่า บางบ้านเพิ่นก็จะบ่กิน เพิ่นก็จะว่ามันขิวเนาะ แต่ว่ายายแดงจะว่าหอม แซ่บ เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้อง ที่ท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย อันนี้ก็จักตาสินลาวเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นอยู่บ่หมากองุ่นเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดหม่องหมากองุ่น มันคือบ่คือแท้ นี่ก็จะเป็นผักขานะพี่น้อง ผักขาก็งาม หลายต้นอยู่ ยายแดงบ่ได้ลุกแล้วพี่น้อง นั่งถ่าย นั่งถ่ายคลิปพี่น้อง คาหลาน เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
นี่ขยะอยู่นี่พี่หน้านี่นะ
ตัดแต่ละเทื่อนี่ก็เต็มมันหม้อเนาะพี่น้อง เอาไปคั้น แซ่บ คลิปนี้ยายแดงก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ